อ่ะแล้วกดตรงไหนต่อนะคะ ที่จะให้มันไปถึงคอ
อย่างนั่งเช่นนะครับ มันจะมีเส้นที่บอกไปเมื่อกี้นี่นะครับ ก็คือว่ามีเส้นสังขาดนะครับ เพิ่นไปวนตรงส้นเท้าเขาพอดีเลยนะครับ เป็นคำถามที่หมอหนิงถามนะครับ เอากดตรงส้นเท้านะครับ มันก็ขึ้นไปข้อได้นะครับ ในระหว่างทางนะครับ ที่เส้นพวกเนี้ยมันเพิ่นผ่านไปนะครับ เพิ่นผ่านไปหม่องใดเพิ่นก็สิรักษาหม่องนั้นนะครับ แต่ว่าเส้นประธาน10นะครับ มันมีอยู่10เส้นนะครับนะ20เส้นแล้วก็มีสำคัญเส้นสำคัญหลักๆอยู่ แต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกว่านะครับ มันมีประมาณ 2,700 เส้นนะครับ บางตำราเพิ่นก็บอกว่า 27,000 เส้นนะครับ ที่เพิ่นศึกษาไว้นะครับเพิ่นก็สิแล่นคล้ายๆว่าให้เฮานึกถึงใยแมงมุมนะครับ หรือว่าโครงข่ายในร่างกายนะครับ แต่ละเส้นเพิ่นก็จะเชื่อมกันเบิดครับนะครับข้อดีของถือว่าเป็นความสุดยอดของครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยโบราณของเฮานะครับ เพิ่นศึกษาไว้นะครับโตเส้นประธาน10นะครับพี่น้องนะฮะเป็นลักษณะเป็นลมหรือพลังที่แลนอยู่ภายในนะครับ ถ้าเฮาเทียบกับหมอการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับเฮาก็จะฮู้ว่าหลอดเลือดเส้นประสาทจังซี่นะครับ แต่ว่าเส้นประธาน10นะครับ เป็นถ้าเฮาผ่าเบิ่งจะบ่เห็นเลยครับ จะบ่เห็นนะครับ แต่เห็นตอนที่เฮากดนะครับพอเฮากดเสร็จปุ๊บลมเพิ่นแลนเข้าไปนะครับ อาการต่างๆนะครับจะเริ่มดีขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าเฮาตรวจวัดทางแพทย์แผนตะวันตกนะครับ อย่างเช่น SLRT test นะครับ ดูความตึงของหลังนะครับไอ้ SLRT test อะองศาการมันก็จะได้ยกขานะครับ มันก็จะได้หลายขึ้นนะครับมันบ่งบอกถึงว่าโตกล้ามเนื้อหลังเฮาน่ะเริ่มผ่อนคลายนะครับ เริ่มผ่อนคลายหมายถึงว่ามีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ หรือเรื่องไซโอโฟขาพับเด็กซี่หรือเรื่องของการเอี้ยวตัวนะครับ ในการวัดในทางคลินิก ก็จะเห็นชัดเจนนะครับ หรือแม้กระทั่งว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เป็นด็อกเตอร์ เป็นอาจารย์ที่ชำนาญเรื่องของชีววิทยากล้ามเนื้อนะครับ เพิ่นก็วัดแรงนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของกล้ามเนื้อหรือ EMG นะครับ เพิ่นก็ฮู้ว่ามันมีค่าเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตรงนี้ครับจึงสำคัญหลาย ๆ ครับ